สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชาวยูทูบ มาเด้อจ้ะ มาเด้อ มากินตำบักหุ่งใส่พริกแห้งนำกันกับสาว Jamriang กระถินพลัดถินเด้อค่ะเด้อ อาบน้ำ หัวยังเปียกอยู่จ้ะ นี่ ข้อยตำบ่หลายเด้อ จะว่าสิกินหมดบ่หมดดอก ข้อยย้านมันเผ็ด ข้อยใส่พริกหลายๆ ใส่พริกยุบหนึ่งเลย บ่นับหน่วยเลยมื้อนี้ เพราะว่ามันแห้ง ข้อยเลยลองเบิ่งว่ามันสิเผ็ดคือพริกสดบ่ เพราะข้อยบ่ค่อยตำบักหุ่งพริกแห้งเลยจ้ะ ก่อนสิกินก็กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ สาว Jamriang กระถินพลัดถินนำแหน่เด้อจ้าเด้อ นี่ละบักเขืออันข้อยหยิกแล้วเล็บข้อยฉีก มาเด้อจ้ะ ต้มหน่อไม้จ้ะ แล้วก็บักเขือ เท่านี้ละจ้ะ หอมบักพริกแห้ง มีหน่อไม้พอละ มีแต่เมนูหน่อไม้เลยจ้ะ เหลือหั่นหน่อยหนึ่ง ว่าสิซุป ก็ย้านว่าเจ้าเบื่อ มัก มันบ่ซุปก็ว่าสิหมก แก่ ข้อยว่า ข้อยว่าสิซุปบักเขือ แนวกินก็หลายหลาย บักหุ่งก็ยัง ย้านมันเน่าถิ่มคืองวดก่อนจ้ะ ลากมาก่อน ก็ลืมเก้าว่าฟังนั่นกล้องก่อน ค่ะ ซุปคือแซ่บเนาะ ซุปกันนะ มักมักจ้ะมะเขือเทศ จี้ข่อยจ้ะ ข่อยใส่แล้วมันจิ๋ว เขาเลยถอดออก เขาย้านมันขาดเสีย จิ๋วอีหลีเลยจ้ะ นี่มันไข่ตะขอเนี่ย เขาลืม เขาวางไว้นี่จนว่าเขาลืม เขาก็เหลียวเห็น จี้ จี้รูปหัวใจฝังเพชรจ้ะ ว่าเป็นอวดเด้ เขาก็เหลียวเห็น ข้อยถอดได้เป็นเดือนแล้ว เพราะว่าข้อยอาบน้ำแล้วข้อยเปลี่ยน ข้อยถอดสร้อยออกแล้วข้อยเบิ่งอะนะ ข้อยเลยเบิ่ง ข้อยว่ามันจิ๋ว ย้านมันขาดเสีย ข้อยเลยถอดวางไว้ วางไว้จนว่าลืม ตาข้อยเหลียวเห็น ข้อยเลยบายเบิ่งซื่อดอก ล่วงไปนำน้ำเนาะจ้ะ บุญมี ก็กำบัง มีเครื่องประดับก็ใส่บ่ได้ ทำความสะอาดเนาะจ้ะ เลยสิใส่ทองไปทำความสะอาดกับ เลือดต้นทองนะ แซ่บแล้ว ใส่กุลูกกุโซนน่ะ ก็มีอยู่อันเดียวแหละจ้ะ ใส่จนกิ่ว ตำบักหุ่งใส่พริกแห้งแซ่บอีหลีเด้อจ้ะ หอม หมดแล้ว บ่ต้องตำหน่อย ตำยิบเดียว ตำหลายมันบ่แซ่บ ชานมเย็นเฮ็ดเองจ้ะ แต่ว่าข้อยเฮ็ดจั่งใด๋มันบ่เป็นสีแดง สงสัยเพิ่นสิชักชาแหมจ้ะ เจ้าของข้อยบ่ชัก ชื่นใจ ข้อยบ่ชัก เดี๋ยวงวดหน้าข้อยสิลองเฮ็ดใหม่ แล้วแซ่บแซ่บ ฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้าเด้อ ขอโทษเสิร์ฟขี้มูกเกิดๆ ด้วยความเผ็ด บ๊ายบาย เจอกันคลิปใหม่ค่ะ โอ้ พี่เดือนขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ เสื้อสวยๆ นุ่งเฮ็ดคลิป สวัสดีค่ะ